ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้แล้วก็ไปอยู่ในแมพ Pilot Training Flight Simulator กันนะฮะ อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิว game pass ของแมปนี้กันอีก game pass หนึ่งนะฮะ ใช่ฮะผมเติมแมปนี้ไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็คือ วันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิว game pass F สิบหก กันนั่นเองนะฮะว่ามันคุ้มแค่ไหนนะฮะประมาณนี้โอเคก็มาเริ่มกันเลยแล้วกัน โอเคนะเรามาอยู่ในสนามบิน Greater Rockford กันนะฮะโอเคก็ game pass F สิบหก นะฮะจะมีราคาอยู่ประมาณ เก้าสิบห้า โรบัคด้วยกันนะฮะก็เป็นเครื่องบินประเภท Modern Military นะฮะแล้วก็นะฮะ F สิบหก นะฮะเป็นขึ้นชื่อเลยนะว่าเป็น game pass นะฮะกดเสกมาสำหรับ F สิบหก ของเรานะฮะก็นี่ฮะหน้าตาของ F สิบหก ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะก็นะฮะสำหรับหน้าตารอบๆตรง พื้นดินของเขานะก็ตอนอยู่พื้นดินก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะจะมีลายนะฮะมีลายอยู่รอบเครื่องเลยนะแล้วก็ตรงหัวนะมันก็จะดูทู่ๆหน่อยนะก็คือหัวมันไม่ได้แหลมแบบชีวิตจริงนะฮะมันแบบมันดูแบบว่า มันไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่นะส่วนเครื่องยนต์นะฮะก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยสำหรับ F สิบหก นะฮะก็ดูหน้าตาในห้องคนขับกันนะว่าจะเป็นยังไงนะหน้าตาในห้องคนขับนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะก็คือมันก็จะเป็นแบบว่ากระจกโล่งๆแบบนี้นะข้างหลังนี่คือแบบว่าข้างหลังนี่โล่งมากเลยนะแล้วก็ รอบทิศนะฮะโล่งหมดเลยคันโยกนะฮะแบบว่าเป็นคันบังคับนะฮะอยู่ข้างขวาก็ มันก็ชีวิตจริงนะฮะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็มีศูนย์เล็งอยู่ตรงกลางมาเริ่มฟังเสียงเครื่องของ F สิบหก กันก่อนเลยนะฮะก็เริ่มเปิดเรียกว่าเปิดเครื่องมานะฮะโอเคก็มาฟังเสียงเครื่องกันนะฮะ โอเคเสียงเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะโอเคนะฮะตอนนี้เรามาถึงรันเวย์กันแล้วนะฮะหน้าตาโดยรวมของ F สิบหก ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะเร่งเครื่องไปกันเลยแล้วก็มาฟังเสียงเครื่องไปด้วยกันนะว่าเสียงเครื่องมันจะเป็นไงสำหรับ F สิบหก นะฮะ โอเคแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับเสียงเครื่องของ F สิบหก นะฮะแล้วก็หน้าตาข้างนอกตอน Take off นะฮะเป็นประมาณนี้เลยก็มาดูข้างในกันบ้างนะฮะข้างในมันก็จะแบบว่าเป็น โล่งแบบว่าวิวโล่งๆแบบนี้เลยนะตามสไตล์ของ ห้องคนขับ F สิบหก เขานะครับโอเคนะเรามาดูความเร็วสูงสุดของ F สิบหก กันบ้างดีกว่านะว่า F สิบหก เร็วเท่าไหร่กันนะฮะโอเคก็ความเร็วสูงสุดนะฮะจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นอตนะฮะก็จะเอาไปคูณกัน หนึ่งจุดแปด นะจะได้ความเร็วเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงมานะก็ประมาณเออเกือบเกือบมัคสองนะก็มาดูในเรื่องของความคล่องตัวกันนะฮะก็ถ้าเกิดเราไม่เปิดโหมด Advanced ฮะมันก็จะคล่องตัวประมาณนี้เลยนะก็คือถ้าเกิดเปิดโหมด Advanced เนี่ยมันจะพังฟิสิกส์ทุกอย่างแล้วนะก็เนี่ยการบินธรรมดาฮะความคล่องตัวก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะคล่องตัวอยู่นะเนี่ยก็เลี้ยวอะไรเร็วอยู่นะอันนี้คือความเร็ว max speed นะคือความเร็วสูงสุดแล้วแต่ก็ยังเลี้ยวเร็วอยู่นะเป็นประมาณสำหรับเออเครื่องบิน F สิบหก นะก็เป็นสมชื่อเป็นเครื่องบินรบนะก็คือจะคล่องตัวมากๆเลยนะสำหรับ F สิบหก มาดูในเรื่องของ flare กันนะฮะก็คือพลุนั่นเองนะก็ F สิบหก สามารถปล่อยพลุเหมือนเครื่องบินลำอื่นๆได้นะก็เนี่ยปล่อยพลุออกมานะฮะหน้าตาของพลุมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะซึ่งพลุมันจะแหลกๆหน่อยก็คือมันจะปล่อยจากข้างหลังนะฮะ คือมันจะไม่ได้แบบปล่อยตรงตัวเครื่องพอดีมันจะแบบว่า มี delay อะไรนิดหน่อยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับ flare ของ F สิบหก เขานะก็จะปล่อยลงไปข้างล่างแบบนี้เลย ส่วนความสูงของ F สิบหก นะฮะ ก็แบบนี้นะฮะจะไม่จำกัดความสูงก็คือ เราสามารถบินสูงเท่าไหร่ก็ได้ เท่าที่เราต้องการเลยนะฮะ หน้าตาโดยรวมของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็เนี่ยมันก็จะข้างหลังนะก็จะเป็นไอพ่นพ่นออกมาด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าดูจากข้างหน้านะฮะมุมมองก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็จะเป็นเอ่อมันก็ดูซัสซี่นิดหน่อยนะก็คือเพราะมันพอหัวมันไม่ค่อยแหลมมันเนี่ยมันก็ดูแปลกๆอยู่นะ ประมาณนี้เลยสำหรับ F สิบหก ก็โดยรวมนะฮะก็เป็นเครื่องบิน fighter jet นะฮะที่ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะสำหรับ F สิบหก นะแต่ก็ สวยทั้งห้องนักบินนะก็คือโล่งดีนะฮะแล้วก็ดีไซน์ภายนอกนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็ถือว่าค่อนข้างจะสวยพอสมควรเลยนะถามว่าคุ้มกับ เก้าสิบห้า โรบัคไหมนะผมว่าก็คุ้มนะ เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปในวันนี้ก็คือเป็นการรีวิวเกมพาร์ท F สิบหก นั่นเองนะฮะโอเคเราจะมาดูความเร็วต่ำสุดของ F สิบหก กันนะว่า F สิบหก สามารถความเร็วต่ำสุดของเขาเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่กันนะฮะก็นี่ฮะวิวจากข้างในของ F สิบหก ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะก็คือตอนนี้เราเออเรากลับหัวอยู่นะฮะตอนนี้ความเร็วเราเหลือเออสี่ร้อย นอตแล้วนะฮะมาดูกันว่าจะ stall ตอนที่เท่าไหร่นะฮะจะลงต่ำกว่าสองร้อยแล้วนะโอเคก็ลงต่ำกว่าสองร้อยเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ มาอยู่ที่ โอเคฮะคือความเร็วต่ำสุดของ F สิบหก นะจะอยู่ที่ประมาณเออ ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ นอตนะฮะก็คือถ้าเกิด ลดต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบ นอตเนี่ยเครื่องบินมันจะร่วงนะฮะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะโอเคก็ประมาณนี้เลยสำหรับความเร็วต่ำสุดของ F สิบหก เขานะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะไปลงจอดกันดีกว่านะโอเคเราเจอลำนี้นะลำนี้เขากำลังจะลงจอดเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยโอเคแต่เราจะแต่ว่ารันเวย์มันเป็นรันเวย์ไขว้นะเราจะลงอีกฝั่งนึงแล้วกันนะฮะเป็นการบินที่ปลอดภัยมากๆนะฮะลงลงไขว้พร้อมกันโอเคฮะแล้วก็เริ่มเปิดแฟลปนะฮะแล้วก็กางล้อออกมาแล้วก็ ผมจะบินเลยรันเวย์อันนี้ไปก่อนนะแล้วค่อยกดหัวลงนะ โอเคก็ โอเคเลยแล้วก็กดหัวลงได้เลยแล้วก็ปิดเครื่องฮะ แล้วก็เปิดเครื่องย้อนกลับแล้วก็เปิดฮะโอเค รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราจะเลยรันเวย์เนี่ย โอเคโอเคเราเออเกือบเกือบจะชนลงแบบเกือบจะชนตรงนี้นะฮะโอเคก็ เปิดเครื่องถอยหลังนะแล้วก็กลับ ไปที่รันเวย์กันโอเคนั่นก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวเกมพาร์ท F สิบหก ในแมพ Pilot Training Flight Simulator นะก็โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวปิด ยู ไอ อีกรอบหนึ่งนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะก็หน้าตาโดยรวมของเขานะฮะเป็นประมาณนี้ตอนที่กำลังแบบว่าแท็กซี่อยู่นะฮะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะ